สวัสดีครับ EP นี้มาไขคำตอบกันนะครับว่าทำไมเราต้องเรียกผู้หญิงที่ ไม่มีสามีนะครับว่าผู้หญิงขึ้นคานนะครับ สำนวนนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับเรือนะครับ เพราะว่าอะไรเนาะเพราะว่าเมืองไทยของเราครับในแถบภาคกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไหนมาไหนสัญจรโดยการใช้เรือเป็นหลักนะเมื่อก่อนแม่น้ำลำคลองมีเยอะมากใช่ไหมครับผมก็เลยมีสำนวนหลายๆสำนวนนะที่มันเกี่ยวข้องกับเรือเนาะสำนวนขึ้นคานนี้ก็เช่นกันนะครับคือ พูดง่ายๆอ่ะเวลาเรือเวลามันจะใช้ประโยชน์มันต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมครับให้คนพายไปพายมาพายไปนั่นไปนี่อันเนี้ย เรือมันใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมแต่เรือบางครั้งอ่ะมันใช้นานๆมันก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะครับพอใช้เป็นนานๆปุ๊บมันก็พังมันก็ รั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อย่างเรือเนี่ยก็ต้องเอามาซ่อมเอามา maintenance อ่ะซึ่งเวลาจะซ่อมเรือเขาจะต้องยกขึ้นพาดไว้บนคาน ซ่อมรอยรั่วทายาชันทาน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาเรายกมันขึ้นคานไว้อะเอาพาดไว้บนคานอ่ะมันก็จะใช้ประโยชน์ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้แหละนะครับสำนักราชบัณฑิตยสภานะครับเขาให้ความหมายคำว่าขึ้นคานไว้ว่าเป็นสำนวนที่มาจากการเรียกเรือที่ยกขึ้นพาดไว้บนคานเพื่อซ่อมรอยรั่ว ในตอนนั้นเรือจึงใช้ประโยชน์ไม่ได้ค้างเติ่งอยู่บนคาน ต่อมาจึงนำคำว่าขึ้นคานเนี่ยมาเปรียบกับผู้หญิงที่มีอายุมากและอยู่เป็นโสด อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับว่าคำว่าขึ้นคานเนี่ย มันมาจากเรือที่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ แรงนะแรง <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาฝากในวันนี้นะครับถ้าชอบช่องเราเนาะก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมวันนี้สั้นๆนะครับขอบคุณครับ